You could have just said where we had the layover.
ก็นั่งเครื่องเนี่ยออกประมาณบ่าย 2 18 นาที แล้วก็ไปถึงแอตแลนตาเนี่ยประมาณ 5 โมง 5 โมง 6 โมงเย็น เสร็จแล้วทีนี้เนี่ย เครื่องมัน delay ทุกคนก็แบบ ก็อาจจะเป็นอารมณ์แบบคนโมโหอะไรเงี้ย คนแบบเครียดอะไรเงี้ย แล้วก็แบบกลายเป็นแบบว่า อาจจะเกิดอาการเครียดอะไรเพราะว่ามัน delay ไป จริง ๆอ่ะต้อง land ที่เวอร์จิเนียเนี่ย ประมาณสักเกือบเที่ยงคืน แต่เมื่อคืนอ่ะ land ที่ตอนตี 2อ่ะ แล้วก็อาจจะเป็นอารมณ์แบบว่าคนกำลังโมโหหรือว่าเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ดึกไป land ที่เวอร์จิเนียเนี่ยประมาณตี 2อ่ะมันก็ดึกมากเนาะเรื่องก็มีแค่อยู่ว่าเราก็ขึ้นไปมันเป็น Airbus ตอนแรกอ่ะเขาบอกว่ามันไม่มีกัปตันขับเครื่องบิน แล้วก็เรากำลังจะให้ขับกัปตันอ่ะ คนเนี้ยกัปตันคนที่สองเนี่ย จะมาที่gate A 29เนี่ย gate A 29เนี่ย ถ้าสมมติว่าเขากำลังมาละ มีคนวอมาบอกละ ว่า เออ ถ้าสมมติว่ากัปตันคนที่สองคนเนี้ย ถ้าเขามาถึง gate ปุ๊บ ถ้าเขาจะเปิดรับแบบว่าเช็คอินทันทีก็คือหมายถึงว่า boarding ทันที แต่
Sorry.
Slow down, Pat. Oh my God. This is horrible. And then I make the video too. แม่งขับรถกวนตีนอะแล้วเสร็จแล้วทีนี้